มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน น้ำป่าซัดหินยักษ์ท่อนไม้ ทับบ้านเรือนตรงข้ามชายแดนแม่ฮ่องสอนครับ วันที่ 10 กรกฎาคม 2565 มีรายงานว่าเมื่อเวลา 2 นาฬิกาที่ผ่านมา เกิดเหตุฝนตกหนักบนเทือกเขาด้านทิศเหนือดอยไตแลง ฝั่งตรงข้ามช่องทางชายแดนบ้านปางคาม ตำบลปางมะผ้า อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรชาวไทยใหญ่ดอยไตแลง ซึ่งมีที่ตั้งอยู่พื้นที่ราบลุ่ม ได้รับความเสียหาย 6 หลังคาเรือนครับ พอรุ่งเช้าพบมีผู้ถูกก้อนหินขนาดใหญ่และท่อนไม้ที่มากับน้ำป่าทับเสียชีวิต 6 ราย เป็นชาย 2 ราย หญิง 4 ราย และสูญหายอีก 2 รายครับ สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ หลังฝนตกหนักบนเทือกเขาทางทิศเหนือของดอยไตแลง ชาวบ้านได้มีการเตรียมพร้อมคอยเฝ้าระวังแต่น้ำป่าได้มาเร็วกว่าที่คาดการไว้ และยังพัดพาเอาก้อนหินและท่อนไม้ขนาดใหญ่ไหลมาอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เกิดความสูญเสียแก่ราษฎรชาวดอยไตแลง ส่วนหนึ่งที่อยู่พื้นที่ราบลุ่ม ซึ่งผู้สูงอายุชาวดอยไตแลงคนหนึ่งระบุว่า เหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมดอยไตแลงในครั้งนี้ ถือว่ารุนแรงที่สุด ตั้งแต่มีการก่อตั้งดอยไตแลงขึ้นมาเลยทีเดียวครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ